เราจะมาหาจำนวนเฉพาะตั้งแต่ หนึ่งถึงหนึ่งร้อย กันนะคะ วิธีที่ครูใช้สอนในวันนี้ก็คือ ใช้ตารางของเอราทอสเทนิสในการร่อนหาจำนวนเฉพาะตั้งแต่ หนึ่งถึงหนึ่งร้อย ค่ะ หนึ่ง นะคะ ไม่ใช่จำนวนเฉพาะ เพราะ หนึ่ง เนี่ยมีตัวประกอบเพียงตัวเดียวก็คือ หนึ่ง นั่นเอง จำนวนเฉพาะของเราก็คือจะต้องมีตัวประกอบสองตัวก็คือ หนึ่ง และตัวมันเอง ตัด หนึ่ง ออกไป สอง เป็นจำนวนเฉพาะไหมคะ สอง เป็นจำนวนเฉพาะให้เราวงกลม สอง เอาไว้ค่ะ เพราะฉะนั้นอันดับต่อไปจำนวนที่มี สอง เป็นตัวประกอบ หรือจำนวนที่ สอง หารลงตัว ตัดทิ้งให้หมดเลยค่ะ ทำพร้อมๆกันเลยนะคะ ตัดไปเลยค่ะ เพราะฉะนั้นง่ายๆเลย จำนวนคู่ทุกจำนวนเป็นจำนวนที่ สอง หารได้ลงตัวค่ะ เพราะฉะนั้นจำนวนคู่ทุกจำนวนยกเว้น สอง ไม่เป็นจำนวนเฉพาะนะคะ ตัดไปเลยค่ะ ตัดอย่างรวดเร็ว ตัด ตัด ตัดไปเลย ตัดเลยค่ะ ตัดเลย จะเห็นว่าเมื่อเราตัดจำนวนเฉพาะ จำนวนที่สองหารได้แล้วนะคะ เราจะมีตัวต่อไปก็คือ สาม เรามาดูกันว่า สาม เป็นจำนวนเฉพาะหรือไม่ สาม เป็นจำนวนเฉพาะ เพราะ สาม มีตัวประกอบคือ หนึ่ง และ สาม ให้เราวงกลม สาม เลยค่ะ หลังจากนั้นจำนวนทุกจำนวนที่ สาม หารลงตัดทิ้งเลยค่ะ เพราะมันจะมี สาม เป็นตัวประกอบนั่นเอง อ่า ตัดเลยค่ะ เก้า สิบสอง สิบห้า สิบแปด ยี่สิบเอ็ด นะคะ ยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ด สามสิบ สามสิบสาม สามสิบหก สามสิบเก้า สี่สิบสอง สี่สิบห้า บวกไปครั้งละ สาม เลยค่ะ ต่อไป ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสี่ ห้าสิบเจ็ด นะคะ หกสิบ หกสิบสาม หกสิบหก หกสิบเก้า เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบห้า อืม อืมฮะ เจ็ดสิบห้า ต่อไป เจ็ดสิบห้า แล้ว เจ็ดสิบแปด แปดสิบเอ็ด ค่ะ แปดสิบสี่ แปดสิบเจ็ด อะไรอีกคะ มีอีกไหมเอ่ย แปดสิบเจ็ด เก้าสิบ เก้าสิบสาม เก้าสิบหก เก้าสิบเก้า ต่อไปค่ะ จำนวนที่ห้าหารลง ห้าหารลง ก่อนอื่น ห้า เป็นจำนวนเฉพาะ เพราะ ห้า มีตัวประกอบก็คือ ห้า และ หนึ่ง นั่นเอง จำนวนทุกจำนวนที่ ห้า หารลงตัดทิ้งค่ะ เพราะฉะนั้นจำนวนที่ ห้า หารลงง่ายๆเลยนะคะนักเรียนก็คือ ลงท้ายด้วย สิบ ยี่สิบ สามสิบ แล้วก็ลงท้ายด้วย ห้า นั่นเอง ลงท้ายด้วย สิบ เราตัดออกไปแล้วนะคะ เราตัดออกไปแล้ว ตัดไปแล้ว ตรงนี้นั่นเองนะคะ ทีนี้ต่อไปลงท้ายด้วย ห้า ตัดเลยค่ะ ตัดไปเลย อ่า ต่อไปค่ะ หก เราตัดออกไปแล้ว เพราะ หก ไม่ใช่จำนวนเฉพาะ เจ็ด เจ็ด เป็นจำนวนเฉพาะให้เราวงไว้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นอันไหนที่ เจ็ด หารลง ง่ายๆ ท่องแม่เจ็ดเลยค่ะ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด เจ็ด ห้า สามห้า เจ็ด หก สี่สิบสอง เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า ตัดเลยค่ะ อันไหนที่เหลืออยู่นะคะ เจ็ด แปด ห้าสิบหก เจ็ด เก้า หกสิบสาม เจ็ดสิบ เป็นเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด เป็นเจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบสอง เป็นแปดสิบสี่ แล้วเราก็บวกต่อไปอีก เจ็ด แปดสิบสี่ บวก เจ็ด ก็คือ เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบเอ็ด บวกต่อไปอีก เจ็ด ก็เป็น เก้าสิบแปด ก็เกินแล้วนะคะ อ่า ต่อไปค่ะ สิบเอ็ด สิบเอ็ด เป็นจำนวนเฉพาะ ก็วงกลมไว้เลย สิบเอ็ด สิบเอ็ด ยี่สิบสอง สามสาม สี่สี่ ห้าห้า หกหก เจ็ดเจ็ด แปดแปด เก้าเก้า ตัดไปหมดแล้ว ต่อไป สิบสาม นะคะ สิบสาม เป็นจำนวนเฉพาะ สังเกตว่าเมื่อเราตัดไปเรื่อยๆ เราใช้ตะแกรงร่อนไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะเหลือจำนวนเฉพาะให้เรานั่นเอง สิบสาม ต่อไปก็ สิบสาม บวก สิบสาม ได้ ยี่สิบหก ตัดไปแล้วนะคะ ยี่สิบหก บวก สิบสาม ได้ สามสิบเก้า ตัดไปแล้วค่ะ สามสิบเก้า บวก สิบสาม เท่ากับ ห้าสิบสอง ตัดแล้ว ห้าสิบสอง บวก สิบสาม ได้ หกสิบห้า นะคะ ตัดแล้ว ต่อไปเท่าไหร่อีก ต่อไปอีกอะไรคะ อืม สิบสาม ตัดไปแล้ว หกสิบห้าบวกสิบสาม เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบแปดบวกสิบสาม เจ็ดสิบแปดบวกสิบสามได้เก้าสิบเอ็ดนะคะ เก้าสิบเอ็ดบวกสิบสามก็เกินร้อย ต่อไปค่ะ สิบเจ็ด อ่า สิบเจ็ดบวกสิบเจ็ดได้สามสิบสี่ สามสิบสี่บวกสิบเจ็ดได้ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ดบวกกับสิบเจ็ดก็เท่ากับเจ็ดสิบแปดใช่ไหมคะ เจ็ดสิบแปดบวกกับสิบเจ็ดได้เท่าไหร่เอ่ย เก้าสิบห้า หมดแล้ว ต่อไป สิบเก้า ค่ะ วงเลย สิบเก้า คือจำนวนเฉพาะ สิบเก้าบวกสิบเก้าได้ สามสิบแปด ตัดไปแล้วนะคะ สิบ สามสิบแปดบวกสิบเก้าได้เท่ากับ ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ด ตัดไปแล้ว ห้าสิบเจ็ดบวกสิบเก้าเท่ากับ เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบหก ตัดแล้วค่ะ เจ็ดสิบหกบวกสิบเก้ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ เก้าสิบห้า โอเค หมดที่สิบเก้าหารลงนะคะ อันดับต่อไป ยี่สิบ ตัดแล้วไม่ใช่จำนวนเฉพาะที่เราเหลือลำดับถัดไปก็คือ ยี่สิบสาม ค่ะ วงเลย ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม บวก ยี่สิบสาม ได้เท่ากับ สี่สิบหก สี่สิบหก บวก ยี่สิบสาม เท่ากับเท่าไหร่คะ หกสิบเก้า หกสิบเก้า บวก ยี่สิบสาม เท่ากับเท่าไหร่คะ เก้าสิบสอง อ่า โอเค ต่อไปสังเกตนะคะ ตรงเนี้ยไปหมดแล้วก็เหลือ ยี่สิบเก้า บวกเลยค่ะ ยี่สิบเก้า บวก ยี่สิบเก้า ได้เท่ากับ ห้าสิบแปด ห้าสิบแปด ไปแล้ว ห้าสิบแปด บวก ยี่สิบเก้า มีค่าเท่ากับ แปดสิบเจ็ด แปดสิบเจ็ด ไปแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราบวกอีก ยี่สิบเก้า มันก็จะเกิน หนึ่งร้อย โอเค ไม่ต้องบวกนะคะ ต่อไป สามสิบเอ็ด ค่ะ สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ด เป็นจำนวนเฉพาะนะคะ เราหาจำนวนที่ สามสิบเอ็ด หารลงตัว สามสิบเอ็ด บวก สามสิบเอ็ด มีค่าเท่ากับ หกสิบสอง หกสิบสอง ไปหรือยัง หกสิบสอง ไปแล้วค่ะ หกสิบสอง บวกอีก สามสิบเอ็ด มีค่าเท่ากับ เก้าสิบสาม เก้าสิบสาม ไปแล้ว ถ้าเราบวกไปอีก สามสิบเอ็ด ก็เกินร้อยนะคะ ต่อไปจำนวนที่เราเห็นตอนนี้ก็คือ สามสิบเจ็ด ค่ะ สามสิบเจ็ด บวก สามสิบเจ็ด มีค่าเท่ากับ เจ็ดสิบสี่ เป็นจำนวนคู่ไม่ใช่จำนวนเฉพาะ โอเค ถ้าเราเอา เจ็ดสิบสี่ บวก สามสิบเจ็ด ก็เกินร้อยนะคะ จำนวนต่อไปค่ะ สี่สิบเอ็ด วงเลยค่ะ สี่สิบเอ็ด เป็นจำนวนเฉพาะ เอา สี่สิบเอ็ด บวก สี่สิบเอ็ด มีค่าเท่ากับ แปดสิบสอง ก็เป็นจำนวนคู่ไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะคะ ต่อไปค่ะ สี่สิบสาม สังเกตนะคะว่าจำนวนที่เหลือๆอยู่เนี่ยก็คือจำนวนเฉพาะทั้งสิ้นเลย เอา สี่สิบสาม สี่สิบสาม เป็นจำนวนเฉพาะค่ะ เพราะไม่มีจำนวนใดที่หารลงยกเว้น หนึ่ง กับ สี่สิบสาม นั่นเอง สี่สิบสาม บวก สี่สิบสาม มีค่าเท่ากับ แปดสิบหก นะคะ เป็นจำนวนคู่ ไม่ใช่จำนวนเฉพาะแน่นอน เอา แปดสิบหก บวก สี่สิบสาม เกินร้อยไม่ต้องคิดค่ะ ต่อไป สี่สิบเจ็ด ค่ะ สี่สิบเจ็ด เป็นจำนวนเฉพาะเราวงไว้เลย สี่สิบเจ็ด บวก สี่สิบเจ็ด มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เก้าสิบสี่ นะคะ เก้าสิบสี่ เป็นจำไม่ใช่จำนวนเฉพาะ จำนวนต่อไปบวกไปเลย ห้าสิบสาม วงกลมเอาไว้ ห้าสิบสาม เป็นจำนวนเฉพาะนะคะ เอา ห้าสิบสาม บวก ห้าสิบสาม เกินร้อยแล้วค่ะ ต่อไปจำนวนที่เหลือ ห้าสิบเก้า ห้าสิบเก้า เป็นจำนวนเฉพาะ ห้าสิบเก้า บวก ห้าสิบเก้า เกินร้อย หลังจากนี้จำนวนที่เกิดขึ้น ถ้าเราบวกตัวมันเองก็จะเกินร้อย เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องบวกแล้วนะคะ ห้าสิบเก้า หกสิบเอ็ด หกสิบเจ็ด เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบเก้า แปดสิบสาม แปดสิบเก้า แล้วก็ เก้าสิบเจ็ด ค่ะ ไฮไลท์นิดนึงนะคะ ต่อไปนะคะ สังเกตเมื่อเราวงกลมครบแล้ว เรามาดูกันว่าจำนวนตั้งแต่ หนึ่งถึงหนึ่งร้อย เนี่ย มีจำนวนเฉพาะทั้งหมดกี่จำนวนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ค่ะ ทั้งหมดมี ยี่สิบห้า ตัวนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่าจำนวนเฉพาะตั้งแต่ หนึ่งถึงหนึ่งร้อย มีทั้งหมด ยี่สิบห้า ตัวค่ะ